คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 8 เข้าเป็นศิษย์ในสำนัก หลังจากผ่านการฝึกฝนเกือบครึ่งปีในที่สุดหานลี่ก็ได้มายืนรับบททดสอบอยู่หน้าท่านหมอม่อ จางเถี่ยยืนตัวสั่นติดกับหานลี่ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะหานลี่ก็รู้จักปากเขาตั้งนานแล้วว่าช่วงการฝึกที่ผ่านมานี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเลยสักนิด หานลี่รู้ว่าจางเถี่ยก็ตั้งใจฝึกบทท่องนิรนามนี้ไม่น้อยไปกว่าเขาถึงแม้ว่าจางเถี่ยจะไม่ได้ฝึกอย่างบ้าคลั่งเอาเป็นเอาตายแบบเขาแต่ก็ทุ่มเทไปไม่น้อยเลยทีเดียวถือว่าทุ่มสุดตัวก็ว่าได้ แต่ที่น่าแปลกคือบทท่องนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับจางเถี่ยเลยซึ่งไม่ว่าเขาจะทุ่มเทสักเท่าไหร่ก็ไม่เกิดผลอันใดสงสัยว่าบทสวดนี้จะไม่มีวาสนากับเขาแล้วกระมัง หานลี่รู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อมจิตใจไม่ค่อยสงบเขารู้ว่าครั้งนี้จางเถี่ยมีโอกาสที่จะไม่ผ่านบททดสอบนี้สูงมาก และแม้ว่าจะฝึกได้ผลแต่ก็ไม่มีทางดีไปกว่าเขาเป็นแน่ การฝึกฝนที่ทุ่มเทของหานลี่ทำได้แค่ให้การไหลเวียนของลมปราณแปลกๆนี้ดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็จะมีขนาดเท่าเส้นผม ส่วนตอนนี้มีขนาดเท่าเส้นฝ้ายแต่มันจะสามารถทำให้เขาผ่านบททดสอบของท่านหมอม่อได้หรือเขาเดาไม่ออกเลยจริงๆดังนั้นเขาเลยอดที่จะเป็นกังวลไม่ได้ เตรียมตัวพร้อมกันแล้วใช่ไหมแสดงสิ่งที่พวกเจ้าได้ฝึกฝนมาให้ข้าดูหน่อยท่านหมอม่อทำตาหยีนั่งอยู่บนเก้าอี้และจ้องลงมาที่พวกเขาทั้งสองคน พร้อมแล้วขอรับหานลี่และจางเถี่ยทำใจดีสู้เสือตอบออกไป ท่านหมอม่อลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้าๆเอาหนังสือที่ไม่เคยห่างตัววางไว้บนโต๊ะ ยื่นแขนออกมา จงเดินลมปราณให้ข้าดู ท่านหมอม่อเอามือข้างหนึ่งไปจับที่ชีพจรข้างขวามือของจางเถี่ย ส่วนอีกมือหนึ่งจับที่จุดตันเถียน ผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปท่านหมอม่อก็เอามือออกจากจางเถี่ยใช้ใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกเพ่งพินิจไปที่เขา ใบหน้าจางเถี่ยแดงไปหมดพร้อมเอามือทั้งสองข้างไปวางไว้ข้างหลังและนั่งก้มหน้าไม่กล้ามองไปที่ท่านหมอม่อแม้แต่น้อย เขารู้ว่าท่านหมอม่อสัมผัสได้แล้วว่าเขาฝึกบทท่องนิรนามนี้ไม่ได้ผลและต้องจัดการกับเขาเป็นแน่ ถึงตาเจ้าแล้ว พวกเขาแปลกใจที่ท่านหมอม่อไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะตำหนิหรือด่าจางเถี่ยสักนิดมีเพียงแค่ในตาผิดหวังที่แสดงออกมาให้เห็นและแค่ครู่เดียวท่านหมอม่อก็มายืนอยู่ตรงหน้าหานลี่ ท่านหมอม่อทำแบบเดิมกับหานลี่คือแตะที่ชีพจรขวามือของเขา เย็นมากเย็นจริงๆไม่เหมือนมือคนที่มีชีวิตเลยสักนิดหานลี่เอะโวยวายอยู่ในใจ ผิวหนังบนมือของท่านหมอม่อนั้นแห้งและมีตาปลาเต็มไปหมดมันทิ่มไปที่ผิวของหานลี่ทำให้รู้สึกแสบร้อนและนี่คือครั้งแรกที่ท่านหมอม่อสัมผัสตัวเขา หรืออาจเป็นเพราะผลกระทบจากภายนอกทำให้ลมปราณในร่างกายของหานลี่ปะทุออกมาก่อนที่เขาจะทันได้ดึงออกมาใช้เส้นลมปราณทั้ง8ก็ได้ไหลผ่านจุดเลือดลมต่างๆในร่างกาย เริ่มจากจุดตันเถียนขึ้นไปที่ศีรษะและลงไปที่มือเท้าทั้งสองข้าง จากนั้นก็ไหลไปทั่วร่างกายแล้วกลับมายังจุดตันเถียนดังเดิม การไหลเวียนของลมปราณนี้ทำให้ความรู้สึกแปลกๆบนผิวหนังของเขาหายไปในพริบตา หืม ท่านหมอม่อส่งเสียงออกมาโดยไม่รู้ตัวดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสลมปราณนั้นได้แล้ว เร็วเข้าเจ้ารีบใช้บทท่องนั้นอีกครั้งถึงแม้ว่าท่านหมอม่อจะพยายามบังคับไม่ให้แสดงออกทางสีหน้าแต่ในตาของเขากลับแสดงออกให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของเขามันทำให้หานลี่ตกใจอยู่ไม่น้อย ช้าๆขอข้าดูอย่างละเอียดท่านหมอม่อผู้เสริมขึ้นน้ำเสียงที่เยือกเย็นบัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นร้อนรนและเอามือวางไว้ที่จุดตันเถียนของหานลี่อีกครั้ง หานลี่สัมผัสได้ว่ามือทั้งสองของท่านหมอม่อเริ่มสั่นขึ้นมาเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะตื่นเต้นเป็นอย่างมาก จากนั้นหานลี่ก็เริ่มเดินลมปราณอีกครั้ง ไม่เลวไม่เลวความรู้สึกนี้นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการไม่ผิดแน่ไม่มีทางผิดแน่ฮ่าฮ่า หลังจากที่ท่านหมอม่อได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็กลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่เขาเอามือทั้งสองข้างจับที่ไหล่ของหานลี่อย่างแน่นตาเล็กๆของเขาพองโตจ้องมายังหานลี่เหมือนว่าเขากำลังมองสิ่งของล้ำค่าหายากบนโลกใบนี้และมีความบ้าคลั่งอยู่ในตาคู่นั้น หานลี่ได้ยินแต่เสียงหัวเราะของท่านหมอม่อดังก้องอยู่ในหูรู้สึกว่าไหล่ทั้งสองถูกบีบจนเจ็บไปหมดยิ่งมองเห็นในตาคู่นั้นก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ดีๆมากท่านหมอม่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวของหานลี่ถึงสำนึกได้ว่าเขาได้เสียมารยาทออกไปจึงรีบหยุดหัวเราะทันที ต่อไปต้องตั้งใจให้ได้แบบนี้นะจากนี้ไปเจ้าคือศิษย์เอกของข้าแล้วเขาปล่อยมือลงและก็ตบที่ไหล่ของหานลี่เป็นการให้กำลังใจ ใบหน้าของท่านหมอม่อก็กลับไปสงบนิ่งดังเดิมราวกับว่าเมื่อครู่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามองจากสายตาที่เขามองมาที่หานลี่ก็จะรู้ว่าแท้จริงแล้วเขายังตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย ส่วนเจ้า ในที่สุดท่านหมอม่อก็หันไปมองที่จางเถี่ย ส่วนจางเถี่ยเขาตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นท่านหมอม่อหันมาพูดกับเขาถึงได้สะดุ้งรู้สึกตัว เมื่อคิดว่าสอบตกและจะต้องโดนไล่ให้ลงจากเขาจางเถี่ยจึงส่งสายตาอ้อนวอนขณะที่มองเข้าไปในแววตาของท่านหมอม่อ เจ้านี่ไม่ไหวเลยเวลานานขนาดนี้ยังฝึกไม่ได้ผลอะไรแม้แต่นิดเดียวถ้ามาเป็นศิษย์ของข้าก็ดูจะกดดันเจ้าเกินไปท่านหมอม่อส่ายหัวไม่หยุด ใจของจางเถี่ยก็รู้สึกหนักอึ้งขึ้นมา จากคำพูดของท่านหมอม่อทั้งสองก็รู้ว่าเขาไม่มีทางรับจางเถี่ยไว้เป็นศิษย์ แต่ทันใดนั้นท่านหมอม่อดูเหมือนจะคิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาได้แววตาที่เขามองมาที่จางเถี่ยให้ความรู้สึกแปลกๆแต่ว่าเมื่อครู่ข้าได้ตรวจดูกระดูกของเจ้าข้าพบว่ามีเคล็ดอาคมหนึ่งที่เหมาะกับเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าอยากจะเรียนหรือไม่การเปลี่ยนหัวข้อสนทนาที่รวดเร็วของท่านหมอม่อดูเหมือนแฝงความหมายว่าเขาให้จางเถี่ยผ่านการทดสอบ จางเถี่ยได้ฟังก็ตอบตกลงในทันทีไหนเลยจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ เยี่ยมมากพวกเจ้าสองคนตามสบายเถอะพรุ่งนี้ข้าค่อยสอนการฝึกบทใหม่ให้กับพวกเจ้าดูออกเลยว่าตอนนี้ท่านหมอม่ออารมณ์ดีพอสมควรเขายังพูดต่ออีกว่าเยี่ยมมาก หานลี่และจางเถี่ยต่างหันมามองหน้ากันพวกเขารู้สึกว่าการทดสอบในครั้งนี้พลิกผันไปมาร้ายกลายเป็นดีสุดท้ายพวกเขาก็ผ่านบททดสอบด้วยกันทั้งคู่ทำให้พวกเขารู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง จบตอนที่ 8